โอ้สุดยอดเลยพี่น้องกำลังนี่ครับ แจมๆครับผมรอบ3ครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง วันนี้พาแนนพามาตีผึ้งครับ รอบที่3นะครับรังนี้ มากับพานไก่เช่นเดิมครับเจ้าเก่าเจ้าประจำของเราครับผมไก่คนน่ากินครับ
สวัสดีครับ
โอ้ดูนี่ดู โอ้พี่น้องดูครับ แต่ก่อนมันทำอยู่ตรงนี้ครับนี่ ดูมือผมด้วยนี่แต่ก่อนมันทำยืนมาตรงนี้ คราวนี้มันขยับมานิดนึงครับแต่มันทำยาวลงไปนู่น โอ้โห เมตรกว่าครับนี่ เมตร20ได้ครับความยาวมัน โอ้แต่หัวหน้า เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ จับอยู่ต้นใหญ่เลย เดี๋ยวมารอลุ้นหัวน้ำกันครับผมเอาเดี๋ยวเตรียมตัวครับใส่หมวกใส่ได้ก่อน นี่ก็อยู่ห่างๆไม่ห่างกันเลยครับนี่ นะครับอยู่ใกล้ๆกันเลย ไปเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ตีกันเลยครับ รอบนี้เอาออกหมดเลยครับ จะไม่เหลือไว้หรอกเพราะว่า คุณตาจะให้คนมาแต่งกิ่งครับตัดกิ่งใหม่จุดนี้ตัวนี้ไป
โอ้เสียงคนนะครับ อู้รังอาจจะสวยนะ
โอ้ โอ้ถอดข้างล่างเลยเพื่อน อือหือ
งามเลยอะ
วงหัวน้ำลามคอนอีกแล้วจะได้เอาลังก่อนแล้วว่านี่ดูทรงแล้ว
ลองดูรังครับ สวยงาม อ่ะตัดเลยครับ หวานสวยสองก้อน นี่ก็อยู่เป็นเดือนนะครับดู ยาวเลย ได้มา เอาแล้วที่ครับ ก็ละ รอบนี้ก็เอาอ่อนหมดครับว่า นี่มาตัดกิ่งตัดอะไรเนาะ ทำความสะอาดบ้านครับผม
กลัวแต่เหยียบตัวมันนี่แหล้ว
ลบด้วยนะครับ
สุดยอดเลยพี่น้องกำลังนี่ครับ แจมๆครับผมรอบ3ครับ เดี๋ยวตัดรังกันก่อน
ขอบคุณมากครับผม
ฟาดรังก่อนแล้วเนาะ
เราเลยครับ จงไว้นี้ก็จะเป็นนี่กับหน้า พอดี ทำความสะอาดอยู่ มาใช้ร่างกันเลย ร้านนี้เลย เออนี่ เฮ้ย งามว่ะ จับดี
ไม่แผ่นอย่างใหญ่เลยพี่น้อง
สองคนสู้ตาย
ไอ้หนักตึงเลย
นะ มาไปเนี่ย
ดูแม่ฟังนี่ตัว
สุดยอดครับว่าไง
อ้ายจะรุดละ
เดี๋ยววางหน่อย
ดูครับไอ้หัวหน้า สองก้อนครับ นี่แต่ก่อนมันอยู่ตรงนี้ครับนี่แต่ก่อนอยู่ตรงนี้ พอผมเอามาเรื่อยครับข้างที่สามก็เลยลงมาถึงนี่เลย เดี๋ยวเอาเกียร์ซ้อนออกก่อนครับ
เลยเนี่ย น้ำแตก
โอ้ยเขาไปหัวหน้าพูดเราไป โอ้ยพี่น้องเห็นไหมดูนี่ หัวม่วนครับ
สดหอก อ่ะถุง จัดการเลย ด่วนเจ๊ก่อน เกสรนี่เป็นดอก ทองอุไร ดอกสีม่วงครับ ดอกแต่สีม่วงอย่างนี้
โอ้ยเจ็บตีน
คาแล้ว ทองอุไรครบแล้ว พอเนาะ พอไหม
พอใช่
พออะไรนะ
โอ้ยใส่ยากเลย
สองก่อน ครับผมเอาไป
โอ้
เดี๋ยวมันก็มาอยู่ใหม่ครับผม
ไม่มีน้ำแล้ว หัวน้ำ
หน้าคอ
อ่ะ
นะครับพี่น้องเดี๋ยวลงกันครับไปแบ่ง รอบนี้แบ่งครับผม
แบ่งครับรอบนี้แบ่ง ไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างครับ รอบนี้แบ่งกันไปกินครับรอบนี้ขอแบ่งคุณตาไปดาผมไปอุ้ย
เออเอาไปเถอะ เอาเขา
ไม่เห็นมันบินออกทางหลังบ้านอ่ะ ผ่านตามประตูมุ้งลวดอ่ะ
เหมือนมันออกไปหลายชุดแล้วผมว่า
มันบินก็
อืม
มันเขาเอาลงแล้วนี่
มันแยกรังอ่ะบางทีมันก็แยกรังไปแยกรังไปฮะ
อืม
รังนี่น่าจะทำ
มันต้องอยู่อีกไหมคืนนี้
อายุครับคืนนี้อยู่
อยู่นะเนาะ
คุณตาครับ
ประมาณ 2วันหรือ3 วันครับ
นี่แบ่งให้คุณตาด้วยครับเนี่ย
จะหนี
นี่แบ่งให้คุณตาครับที่พวกเราเอาไปครับซ้อมเนี่ย
เออ
พอแบ่งกันไปกินครับ
โอ้ยเอาไปเถอะ
ผมมาโดนช่วงนี้แหละครับช่วงปาดน้ำผึ้งตะกี้นี่โดนนิ้วเลย
เออ
จับพอดีเลยจับโดนตัวมัน เลยมันล่ำซะ
วันนั้น
ตา
ไอ้หนิงไปเหยียบ เดินยังไงลูกมันมาเล่นกลางคืนน่ะมาเล่นไฟก็
เอาแค่พอได้กินครับผมพอได้หวานครับ เราไม่เอาไปมากครับเดี๋ยวแบ่งให้คุณตาไปกินกาแฟคือเก่าครับ
ถ่ายกล้องไว้นี่ดู นี่เดี๋ยวเอาหั่น เอาไปใส่ไมโครเวฟเด้อ
เดี๋ยวยังไงมีรอบหน้าเดี๋ยวคุณตากะโทรติดต่อผ่านไก่วีคือเก่าครับผม
แล้วก็เอาไปจิ้มน้ำผึ้งกันเรา
แบ่งกันไปกินครับ แต่ยังไงชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม
เออ
ครับ
คุณแกอยากกินผึ้งบ่
<laughs> นี่คุณตาครับเจ้าของบ้านครับผมทั้งสามท่านเลยครับ
เออ เออ
<laughs> ยังไงก็คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับผม ยังไงก็ฝากติดตามพานไก่ด้วยครับไก่คนหากินครับผม
สวัสดีครับ
ผมบรรยุทธ์หาอยู่หากินครับเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ทำเป็นแม่วี